อวยพรให้ลูกทั้งสองจงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานของลูกทั้งสองครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาของลูกทั้งสองนะครับขอบคุณมากครับ
จักสิเว้าสิว่าสิหาคำใดมาตอบแทนใจอ้ายก็ยังว่า ตั้งแต่เฮาตกลงอยู่กินกันมาก็มีแต่อ้ายที่คอยฮักแพง อันใดแนวใดที่บ่ได้จากฟ้าอ้ายก็พาน้องสร้างน้องแปลง คนถึกเลขเขาว่าโชคดีแฮงน้องว่าบ่เคิงซ้ำได้พ่อฮักเฮา ขอบใจเด้อที่อ้ายฮักแพงที่มาแต่ง
ใหญ่รักตอม
น้องสัญญาสิฮักแม่เจ้า
ใหญ่รักตอม
จนแก่จนเฒ่า
ใหญ่รักตอม
ตายหนีจากกัน ให้เฮาสุขีมันเสมอมันฮักเดียว
โอ้ยหลายท่านเลย เชิญ ลูก
อยู่นำทุกปัญหาเติมแห่งใจยามลอยลาลุยฟ้าแบบบ่ยานให้เฮาเป็นคู่แก้วฮักแล้วบ่มีไหมตุ้มเอาฮักมาต้มไว้ห่มใจดอกให้กันให้เฮาเป็นคู่ครองสองสอดหอดหัวใจฮักแพงกันตลอดไป ชั่วนิดนิรันดร์
ขอให้มีความสุขกายสบายใจทุกเมื่อเงื่อเหงื่อแก้วเหมือนคำผูกแขนเบื้องขวาขอให้เจ้ามีอายุเจริญค่าถึงเท่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าบ้านเฮือนได้เป็นขุนเป็นขวนเจ็บราชผู้โอวาทของดีเจ้าบ้านกุลูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนับถือลือนาม
ใจเด้อที่อายฮักแพง ที่มาแต่งแต่เติมใจเฮา น้องสัญญา สิฮักแม่เจ้า
ถึงโลกข้าพญาทายจะได้มีมาต่อ
จนแก่จนเฒ่า ตายหนีจากกัน ให้เฮาสุขีมันเสมอมันฮักเดียวคือจังปั้นข้าวเหนียวกอดเกี่ยวไปสุดฝันให้เฮาเป็นคู่กรรมอยู่นำทุกปัญหาเติมแห่งใจยามลอยลาลุยฟ้าแบบบ่ยานให้เฮาเป็นคู่แก้วฮักแล้วบ่มีไหม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะ ทั้งสวยทั้งหล่อเลย
จงมีแต่ความสุขความเจริญในพิธีมงคลสมรสนะครับ แล้วก็ ทำมาค้าขึ้นนะครับ คิดถึงสิ่งใดก็ให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทินขอกราบสวัสดีครับ
อวยพรให้ลูกทั้งสองจงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานของลูกทั้งสองครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาของลูกทั้งสองนะครับขอบคุณมากครับ
ขอให้ลูกทั้งสอง พบเจอแต่สิ่งดีๆ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ให้รักกันนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เจ้าสาวยังตื่นเต้นค่ะ
Today, thank you so much. And thank a Cop and Cup one and Tep for wonderful wedding. And three cheers for our wedding couple. Yay! And Tom, hip hip! Hip hip! Hip hip! They wonderful, wonderful bride and groom. Thank you very much. Cop and Cup.
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมในงานในวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ทุกคนให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ อยากขอบคุณทุกๆคนที่ให้เกียรติมาร่วมงาน แล้วก็ขอบคุณ แขกทุกคนเลยนะคะ ทั้งคุณพี่ organize ที่ออกแบบงานมาได้ดีมากๆ แล้วก็พ่อแม่ญาติพี่น้องที่คอยช่วยเหลือ support ทุกๆอย่าง ขอบคุณมากๆค่ะ
อ้าวแล้วฝ่ายเจ้าบ่าวล่ะคะ ฝ่ายเจ้าบ่าวพูดอะไรสักนิดนะคะ
ครับ อันดับแรกขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อนายนราธิปคำวิทูลนะครับชื่อเล่นชื่อใหญ่ครับผมเป็นคนภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับผม ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทางครูดูด้วยนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่ฝั่งเจ้าสาวนะครับ ที่ เลี้ยงดูแล้วก็ ให้คำแนะนำเจ้าสาวมาเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ พ่อแม่ผมนะครับ แล้วก็ตากับยายนะครับ ที่เลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ครับ
เจ้าบ่าวน่ารักมากเลยนะคะ ขอภาพที่ทำยังไงใกล้ๆกันหน่อย ถอยห่างออก เอาใหม่เอาใหม่มันเร็วไปลูกมันเร็วไปเอาช้าๆเป็น slow motion นะกล้องยังไม่ได้กดชัตเตอร์เลยเอาใหม่ค่ะค้างไว้นานๆค่ะค้างไว้นานๆ เป็นคู่รักที่น่ารักมากเลยทั้งคู่เลยนะคะเชิญค่ะ เจ้าสาวยังไม่ได้เอาคืนว่างั้นเราเป็นผู้หญิงผู้ชายหอมเราเราก็หอมคืนนะลูกงั้นเอาใหม่ค่ะเอาอีกรอบค่ะ ให้คุณนับให้ไหมคะ
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.